It's gone.
เป็นอีกหนึ่งหนังโปรแกรมทองที่คนทั่วโลกจองที่นั่งคอยกันมาข้ามปีนะครับพูดแบบนี้คงจะไม่โอเวอร์เกินไปนะครับสำหรับการจะเกริ่นถึงการกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์ชุดนี้เจมส์ บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เพราะ Skyfall หนังในชุดพยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่มีแดเนียล เครกแสดงนำเป็นครั้งที่ สาม ครั้งนี้
Three months ago, we lost the drive containing the identity of every agent embedded in terrorist
ไม่ใช่แค่ภาคใหม่ที่ ใครๆก็ตั้งตาคอยเท่านั้นนะ ครับ มันคือผลงาน ที่กลับมาพร้อมกับการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีภาพยนตร์ชุดนี้ครับ และตลอด ห้า สิบ ปีที่ผ่านมากับ ยี่สิบสาม ภาคภายใต้แบรนด์เน
He's a double O,
มเจมส์บอนด์กับดารา
and a wild one.
เจ็ด คนที่มารับบทสายลับบอนด์นะครับเรื่องราวและรายละเอียดของหนังหลายๆแง่เปลี่ยนไป
Charming, sophisticated secret agent.
ตามยุคสมัย
Two men are coming to kill us.
ครับ แต่แน่นอน ห้าสิบ ปีผ่านไปในหนัง
You're going to kill them first.
เจมส์บอนด์ก็มีจุดร่วมที่น่าสนใจและกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนสุดๆของหนังชุดนี้อยู่ไม่น้อยครับที่สำคัญเอกลักษณ์เหล่านี้มีเรื่องราวและรายละเอียดที่น่าสนใจไม่น้อยเลยแหละครับ เริ่มต้นจากฉากประจำเรื่องฉากนี้ครับ ใครที่เป็นแฟนหนังเจมส์บอนด์ไม่มีพลาดครับต้องจำได้ติดตาแน่นอนสำหรับฉากเปิดเรื่องที่เป็นภาพของบอนด์กับกล้องเล็งปืนแบบนี้ครับ ในภาษาทางการนะครับเขาเรียกฉากนี้ว่า Gun Barrel Sequence นะครับหรือแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือฉากยิงปืนตอนเปิดเรื่องนี่แหละครับถูกใช้งานมาตั้งแต่หนังเจมส์บอนด์ภาคแรก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อย่างเรื่อง ด็อกเตอร์โนนั่นแหละครับ ด้วยความเห็นของนักประวัติศาสตร์นะครับวิเคราะห์ไว้ว่าการออกแบบฉากเปิดเรื่องหนังชุดเจมส์บอนด์นี้นักออกแบบไตเติ้ลภาพยนตร์อย่างมูไรส์บินเดอร์เจ้าของผลงานนี้น่าจะรับแรงบันดาลใจมาจาก ฉากจบของหนังชั้นครูเรื่องนี้ครับ The Great Train Robbery หนังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หนังเรื่องแรกของโลกครับที่ออกแบบช็อตให้ตัวละครยิงปืนออกมาทางคนดูซึ่งมันก็ถูกพัฒนานำมาใช้ในเจมส์บอนด์และเป็นที่รู้กันว่าฉากเปิดเรื่องนี้ใครที่เล่นเป็นเจมส์บอนด์ในภาคนั้นๆก็จะต้องมารับหน้าที่ไปโดยปริยายครับไม่ว่าจะเป็นไดเนียล เครก เพียร์ส บรอสแนน หรือว่ายิงปืนสองมือในแบบของโรเจอร์มัวร์ คุกเข่าลงไปยิงปืนนะครับในแบบของจอช ลาเซนบี หรือแม้แต่เดนิเอล เครก ที่หยิบปืนขึ้นมาจากพื้นเข้าสู่ฉาก Gun Barrel Sequence แบบเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องใน Casino Royale อาจจะดูแปลกตาไปนิดนะครับแต่ก็เป็นเดนิเอล เครกเล่นเองนี่แหละครับ แต่ฉากนี้ไม่ได้ถูกให้ความสำคัญในหนังเจมส์บอนด์มาตั้งแต่ภาคแรกเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ใน ด็อกเตอร์ โน มีชอนคอนเนอรี่รับบทเป็นสายลับเจมส์บอนด์แต่ในฉาก Gun Barrel Sequence ฉากนี้ เจ้าตัวกลับไม่ได้เล่นเอง แต่เป็นหน้าที่ของบ๊อบไซมอนซึ่งมารับหน้าที่เป็นสตันแมนในหนังเจมส์บอนด์ภาคนั้นมาเล่นแทนครับ ซึ่ง Gun Barrel Sequence ที่บ๊อบไซมอนเล่นนี้ก็ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องในภาคต่อๆมาครับ กว่าที่ชอนคอนเนอรี่จะตัดสินใจมาเล่นฉากนี้เอง ก็ปาเข้าไปภาคที่สี่ อย่าง Thunderball โน่นแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วเล่นเองเป็นครั้งแรกทั้งที ชอนคอนเนอรี่ก็เลยถือโอกาสใส่ลีลาเข้าไปสักหน่อยครับ ต่อจากฉากนี้ตามธรรมเนียมเลยครับ เพลงธีมติดหูแบบนี้แหละครับ ที่อยู่คู่กับภาพยนตร์ชุดเจมส์บอนด์มา ห้าสิบ ปีพอดิบพอดีเท่ากับอายุของภาพยนตร์ชุดนี้เลยแหละครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นธรรมเนียมที่ต้องใช้อยู่ทุกภาคทุกภาค จริงๆแล้วงานเพลงเจมส์บอนด์ธีมเพลงนี้ประพันธ์โดยมอนตี้นอร์แมนนะครับนักร้องนักดนตรีคนนี้นี่แหละครับซึ่งท่วงทำนองที่คุ้นหูของเจมส์บอนด์นี้ความจริงแล้วมอนตี้นอร์แมนแต่งขึ้นมาในเพลงที่มีชื่อว่า Bad Sign Good Sign เพลงนี้ครับ
Called Bad Sign, Good Sign. I was born with this unlucky sneeze, and what is worse, I came into the world the wrong way round, and so on. I was born with this unlucky sneeze, and what is worse, I came
งานเพลงซึ่งมีกลิ่นอายในแบบเอเชีย
into the world the wrong way round.
ซึ่งเมโลดี้นี้ก็ถูกปรับอีกครั้งหนึ่งครับ
Pundits all.
จนท้ายที่สุดก็มีการปรับให้เพลงมีกลิ่นกีตาร์ในแบบ surf music จนกลายมาเป็น เพลงของเจมส์บอนด์ที่ถูกใช้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ หลุดออกมาจากเรื่อง title ได้แล้วนะครับมาต่อกันที่ตัวละครหลักอย่างเจมส์บอนด์สายลับชาวอังกฤษที่สร้างขึ้นจากจินตนาการของยอดนักเขียนคนนี้เอียนเฟลมิงแน่นอนครับเขาเป็นหนุ่มอังกฤษมาดดีและก็มีดารามารับบทนี้แล้วถึงเจ็ดคนครับ ซึ่งก็ทำให้เจมส์บอนด์ในแต่ละภาคมีบุคลิกรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่เจมส์บอนด์แต่ละคนก็มีจุดร่วมที่ทำให้ character นี้มีเอกลักษณ์ครับ เริ่มจาก
My name's Bond. James Bond.
Bond. James Bond.
Who are you?
My name is Bond. James Bond.
การแนะนำตัวในลักษณะนี้แหละครับ ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเจมส์บอนด์ทุกคนต้องทำในทุกๆ ภาคของหนังชุดนี้ครับ และครั้งแรกที่ประโยคแนะนำตัว ซึ่งขึ้นต้นด้วยนามสกุลนี้ถูกใช้ก็คือ ฉากนี้แหละครับเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วใน Doctor No เมื่อตัวละครของอูนิสเกสันแนะนำตัวก่อนว่า Trent Sylvania Trench
Trench. Sylvia Trench.
แบบนี้แล้วเจมส์บอนด์ก็เลยต้องแนะนำตัวกลับครับ
Bond. James Bond.
และก็ไม่ใช่แค่การแนะนำตัวเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของบอนด์อีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่คนจำได้ขึ้นใจก็คือ
One medium dry vodka martini, mixed like you said, sir, and not stirred.
Thank you.
Anything else, sir?
No, that's all.
Dry martini, lemon peel, shaken, not stirred.
เครื่องดื่มประจำตัวของบอนด์นี่แหละครับ นั่นก็คือวอดก้ามาตินี่เขย่าไม่คน shaken not stirred
Uh, just a drink. A martini, shaken, not stirred.
จริงๆ แล้วเครื่องดื่มประจำตัวของบอนด์แก้วนี้ เป็นสิ่งที่เอียนเฟลมิงเขียนไว้ตั้งแต่ในเวอร์ชันนิยายแล้วล่ะครับด้วยความนิยมของทั้งหนังทั้งนิยาย จึงทำให้มีบาร์เทนเดอร์ไม่น้อยนะครับ ที่อยากจะลองสร้างสรรค์เมนูค็อกเทลจากหน้ากระดาษนี้ให้เป็นจริงขึ้นมาให้ได้ครับ แต่หนึ่งคำถามที่ตามมาก็คือ ระหว่างการคน
Like uh, the cocktail really cold.
กับการเขย่า
Vigorously mixed with ice
มันต่างกันตรงไหนครับ
Before Cary Grant and Tori top off their top hat myth, our boozy fans have a question about Bond's best-known beverage.
ปัญหาข้อนี้คนก็ถามกันทั่วโลกแหละครับ และหนึ่งในตัวแทนที่ลงมือพิสูจน์เรื่องนี้ก็คือ รายการสารคดีที่มีชื่อว่า MythBusters ครับ ในตอนพิเศษเกี่ยวกับเจมส์บอนด์นั่นแหละครับ ซึ่งการทดลองในรายการก็ปรากฏว่ารสชาติของมาตินี่ที่ผสมด้วยการคนและการเขย่านั้น มีความแตกต่างกันจริง ๆ ครับ
In the name of science, Cary Grant and Tori head to legendary San Francisco Martini Bar.
แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันต่างกันง่ายๆครับ อันดับแรกก็คือ เรื่องของความเย็นและเกล็ดน้ำแข็งที่หลุดออกมาจากการผสมด้วยการเขย่านั่นแหละครับ
All of these broken little ice crystals at the top from the shaking being rough and breaking off all the corners, whereas the stirred martini is a lot more gentle and you have just a, a clear martini.
และอีกส่วนหนึ่งก็มีนักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์ออกมาด้วยการทดลองนะครับ พบว่ามาร์ตินี่ที่ปรุงด้วยการเขย่านั้น จะเกิดสารต้านอนุมูลอิสระ หรือว่า antioxidant มากกว่าแก้วที่ปรุงด้วยการคนครับ มันก็จะทำให้ค็อกเทลสูตรเจมส์บอนด์นี้ อันตรายต่อสุขภาพน้อยลงกว่าแก้วที่ปรุงด้วยการคนนั่นเองครับแม่ช่างเป็นสายลับที่ละเอียดอ่อน และก็รักสุขภาพจริง ๆ นะครับ
I know which ones are which. Drink up, see if you can tell the difference.
ในความเป็นจริงแล้วถ้าพูดถึงเอกลักษณ์ของสายลับเมืองผู้ดีคนนี้นะครับแฟนหนังเจมส์บอนด์ต้องบอกว่ามันเยอะกว่านี้ครับและก็จริงครับไหนจะเรื่องของอาวุธลับ และก็เรื่องสาวๆที่เรารู้จักกันในนามของ Bond Girl อีกล่ะ แต่เอกลักษณ์ที่เราพูดถึงในวันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ที่จริงๆแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวดองอะไรกับเนื้อเรื่องหรือว่าเนื้อหาของเจมส์บอนด์ในแต่ละภาคเลยครับแต่เชื่อเถอะครับว่าไม่ว่าอีกห้าสิบปีผ่านไปจะเป็นร้อยปีเจมส์บอนด์สายลับอังกฤษคนนี้ ก็ยังคงต้องยิงปืนแบบนี้ ประกอบกับเพลงแบบนี้ แล้วก็แนะนำตัวแบบนี้
Bond. James Bond.
พร้อมกับสั่งเครื่องดื่มแก้วนี้
Vodka martini. Shaken, not stirred.
อยู่ไม่ขาดแน่นอนครับ